สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันมาอีกแล้วค่ะ สวัสดีผู้สูงวัย สวัสดีผู้มีผิวแห้งกร้าน ผิวหยาบกระด้าง ผิวไม่เรียบไม่เนียนนะคะ มาฟังฉันเด้อ ได้ผลนะ จะบอกให้ ถ้าไม่เชื่อไปหอมแก้มแฟนข้างๆ ดูสิ แล้วให้เขาจับดูนะคะ ว่าจะได้ผลไหมคะ พูดง่ายๆ ก็คือว่าเองอายุเยอะแล้ว ผิวมันจะแห้งกร้าน และบางทีเองก็ไปอาบแดด ไอ้ตากแดดมันโสนถูกไหมคะ ที่นี่จะเอาเร็วนิดนึงเด้อ เพราะว่ามือถือนะมันไอ้ไม่พูดอะนะ นะคะ มาบอกเคล็ดลับกันง่ายๆ นะคะ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยค่ะ แต่มาแบ่งปันกันเพราะว่าใช้แล้วมันได้ผลนะคะคุณ อันนี้ใช่นีเวียเองแหละ หรือใช่ครีมที่มีเข้มข้นมากๆ นะคะ ใช้แบบกำมือหนึ่งเนี้ยฟับเลย หลังจากอาบน้ำเสร็จถูกไหมคะ ทาทา แต่อย่า ปกติคนเราจะฟุบจบถูกไหมคะ เสร็จแล้วมันไม่ได้ผล พอทาเสร็จแล้ว เองนวดตามแข้งตามขานวดไปเลย นวด นวดเอาแบบแน่นๆ น่ะ นวดนะคะ นวดจนมันชุ่ม นวดจนทั้งตัว โทษทีเด้อ จากตามพุงเอย อุ๊ย โทษทีนะคะ ตามพุง ตามนี่ ตามแข้งขาเอง ตามก้นกบเอง ตามสะโพก ตามอะไร ทาให้หมด จรดจดเท้าเลยนะคะ เพราะว่าอะไร มันจะได้ชุ่มทั้งตัว แล้วก็นวดนะคะ ใช่ เข้าใจเนาะ นวด นวด นวดครึ่งวันจัก 2-3 นาที ให้มันเข้าผิวเอง ให้มันอะไรเองนะ มันจะได้ผลค่ะ แต่ถ้าเกิดปืดเหมือนสมัยก่อนฉันก็ทำค่ะ ไม่ผ่าน <laughs> ไม่ได้พูดเล่นเด้อ แต่ว่าเกิดขึ้นกับตัวเองก็มาแล้วนะคะ เสร็จแล้วมันจะเบากระ ขาวดำไม่ต้องพูดถึง ฉันพูดเสมอ ขาวดำไม่ต้องพูดถึง เพราะตัวจริงฉันก็ไม่ได้ขาว แต่ฉันเอาความชุ่มชื่น กระฝ้าก็จะจางลง จากผิวที่เป็นขรุขระขรุขระอะไรเงี้ยนะพี่น้อง มันจะเรียบเนียนขึ้น แต่ต้องใช้เป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนนะ แต่ครั้งแรกจะรู้เลยว่าถ้าโปะหลายๆ เนี่ยมันจะชุ่มนะคะ เสร็จแล้วก็นวดนวดนวดเข้าไปหัวจรดเท้าเลยค่ะ ได้ทั้งหน้าด้วย อันนี้พูดตรงๆ ทา เสร็จแล้วมันจะชุ่ม เสร็จแล้วถ้าเกิดใครว่าเหนียวมากก็เอาผ้าเช็ดตัวมาซับๆ จักนิดหนึ่งนะคะ แต่ไว้สักพักหนึ่ง เพราะว่าสูตรฉันก็คือโปะนวดจนแห้งถูกไหมคะ มันผิวทั้งตัวเลย มันได้ทั้งตัว ทั้งลงทั้งหลัง ให้ที่รักคนกับบ้านทาให้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ทาครีมกันแดดตาม ถ้าไปออกแดด ถ้าไม่นั่นก็หลังจากอาบน้ำก็รีบทาเลยนะคะ งั้นก็ถ้าเกิดใครคิดต่าง คิดไม่เหมือนกันก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่อันนี้สิ่งดีๆ มาแนะนำกัน ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังไม่อะไรทั้งสิ้น ต้องกราบขอโทษขออภัย มาบอกกันซื่อๆ ค่ะ จะได้สวย ใครเบิ่งมาชมคนงามถูกไหม มาดูแลตัวเองนะคะ นะคะ งั้นแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ